ก่อนจะเข้าร่วมโครงการ เดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นทุ่งนาโล่งกว้าง และพื้นที่บริเวณข้างเคียง มีการทำนาเป็นประจำทุกปี ปีละ2ครั้ง พอถึงฤดูฝน พื้นที่แปลงจะถูกน้ำท่วมตลอด ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้มีน้ำท่วมขังมากที่สุดในรอบหลายปี และก่อนที่จะดำเนินการปรับพื้นที่ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ หลังจากที่ดำเนินการขุดปรับพื้นที่ก็ได้มีการปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง ตามผังที่มีการออกแบบตามหลักของกสิกรรมธรรมชาติ โดยไม่ใช้สารเคมี หรือเรียกว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์นั่นเอง กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านห้วยอ้อ กลุ่มนี้ได้มีการรวมกลุ่มกันขึ้นมาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2563 และมีการดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเล็งเห็นว่าสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านสภาพแวดล้อม สิ่งรอบข้าง รวมไปถึงปัญหาต่างๆ เช่นปัญหาข้าวยากหมากแพง จึงมีการรวมกลุ่มนี้ขึ้นมายังได้มีการจัดตั้งให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และศูนย์การเรียนรู้ระดับจังหวัด เพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในการสร้างคลังอาหารที่ปลอดภัยในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ เพื่อใช้การบริโภค จำหน่ายและแจกจ่ายให้แก่คนทั่วไปในราคาที่ไม่แพง ซึ่งทุกคนสามารถซื้อหาได้อย่างไม่เดือดร้อน อัตลักษณ์ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านห้วยอ้อนั่นก็คือ ร่วมกันแก้ปัญหาศึกษาเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ผลิตภัณฑ์ที่มีในแปลงอาทิเช่น น้ำยาอเนกประสงค์ ถ่านไร้ควัน พืชผักปลอดภัย สวนผลไม้ เช่นลำไย มะม่วง กล้วย เป็นต้น เนื่องจากผลิตภัณฑ์และผลผลิตดังกล่าว เป็นที่นิยมใช้กันในครัวเรือนอย่างแพร่หลาย อีกทั้งมีราคาที่ถูก ทางกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านห้วยอ้อ ได้มีการไปอบรมกสิกรรมธรรมชาติ ที่ศูนย์เรียนรู้ภูมิลักษณ์จังหวัดนครนายก จึงได้มาปรับเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ จนกระทั่งในขณะนี้ พื้นที่ดังกล่าวสามารถแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมหรือน้ำแล้งได้ดี และยังเป็นแหล่งกระจายน้ำให้แก่พื้นที่ใกล้เคียงได้อีกด้วย ถือว่าประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน ในอนาคตทางกลุ่มได้มีการวางแผนกับผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ ให้สามารถจำหน่ายและกระจายไปในพื้นที่ใกล้เคียง สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้สนใจเป็นต้น เนื่องจากปัจจุบันได้มีการจำหน่ายเพียงแค่ในหมู่บ้าน หรือชุมชนเล็กๆเท่านั้น